เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบความคุ้มค่ากันนะฮะระหว่างสายฟาร์มของสไนนะครับ กับสายฟาร์มของพ่อค้านะฮะ ลองมาสองวันนะครับในปริมาณคนพอๆกันนะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
เดี๋ยวอันแรกนะครับเราจะมาทำไกด์ของสไนก่อนนะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลาเราได้ buff Move Speed มานะสำหรับคนที่ไม่มี moon นะครับแล้วก็กินยา INT เข้าไปนะสำหรับคนที่ damage ระเบิดไม่ค่อยพอนะครับก็จะมีอาหารในส่วนของถ้าคนที่ damage ไม่พอเนี่ยให้กินยาตีมอนนะเนี่ยมันจะเขียนว่าที่มันไม่ใช่บอสกับมินิเนี่ยกินเข้าไปหกจานนะครับแต่สำหรับคนที่เต็มแล้วซันแนะนำว่ากินอาหารวิ่งไวดีกว่านะครับสำหรับคนไม่มี moon นะนะครับเราก็ตั้งตีสามตัวนี้ไปเลยอยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็กดฟาร์มไปนะครับ การฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มกันประมาณสามร้อยสามสิบนาทีนะเพื่อนๆอืม สามร้อยสามสิบคือเราจะไม่เปลืองของเยอะมากนะครับมันจะฟาร์มได้แค่นี้นะฮะผลประกอบการก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดล้านกว่าๆนะครับในปริมาณที่ถือว่าระดับกลางนะเพราะว่ามันมีคนฟาร์มเยอะมากๆนะครับเห็นไหมพอเปิดมาก็เจอคนฟาร์มเลยไอเทมสวมใส่ของสไนนะครับที่ซันใส่ก็คือเป็นเน้นสาย cri อาวุธด็อปเปอร์ประดับชีเป็ดนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นของสายเงินนะ แล้วก็อันนี้ครับมิลเลอร์ใส่ ดาบ Meteor นะแล้วก็ relic ลดไล่นะใส่คอหมาด้วยนะครับจะได้กด skill วิ่งไวได้แต่มันจริงๆกดไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาขี่หมามันกดไม่ได้นะครับใส่ไปงั้นแหละนะฮะ <laughs> อ่ะคราวนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของ อ่า skill กันบ้างนะครับลองกดหยุดแล้วก็อัพตามไปพร้อมๆกันเลยนะอันนี้คลาสแรกนะครับคลาสที่สอง นะฮะ อ่า คลาสที่สองก็ skill มานี้นะครับ high class high class ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คลาสที่สามครับ ส่วนคลาสที่สี่เนี่ยเพื่อนๆก็คงอัพกันครบแล้วแหละนะฮะเพราะว่ามันต้องเก็บทรายเนาะคราวนี้เรามาดูการใส่ buff รวมกันบ้างนะครับการใส่ buff รวมก็ใส่ประมาณนี้เลยครับ ที่เราจะใส่ก็คือพวกนี้นะฮะแต่ที่ patch มันอัปเดตมาก็คือ skill นี้ครับไอ้ skill ที่มันเป็นรูปไม้กางเขนนะเห็นไหมน่ะ ต้องใส่เพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะเป็นการระเบิดรอบตัวอย่างที่ซันบอกไปว่าทำไมถึงกิน INT ใช่ไหมฮะเพราะว่า ไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมฮะมันปล่อย Comet Trap นะครับก็คือ trap สีแดงๆนั่นแหละนะฮะมันใช้ค่า INT ในการคำนวณด้วยเวลาที่เราตีมอนเนี่ยมันจะได้ตายไวขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็กินยา INT เข้าไปนิดนึงนะ โอเคเนาะ เนี่ยการฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมพอเรากด buff รวมเวลาใส่ skill นั้นไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเบิดรอบตัวเห็นไหมครับ ทำให้เขาติด Comet Trap นะฮะรอบตัวเจ็ดเมตรนะครับ อืม skill อัพ patch มาใหม่นะ แล้วก็ของใส่ช่อง auto ก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะฮะ รับรองว่าได้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้าน ถ้าฟาร์มคนเดียวนะ ถ้าฟาร์มหลายคนอาจจะประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ คราวนี้เราก็มาดู rune กันบ้างนะครับ rune ซันก็ใช้เป็น เอ่อ rune นี้นะครับ ยิงไกล แล้วก็อันนี้นะครับ rune สถานะ แต่ที่สำคัญคือ rune วิ่งนะครับ แต่ยังเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่นะครับ อัพสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เลเวลนะ อืม มันน่าจะได้วิ่งเยอะขึ้นมาหน่อย ส่วนอันนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยครับ Fear Beat แล้วก็อันนี้มันเป็น เอ่อ Sharp Shooter นะครับ Meteor นี้สำคัญสุดนะครับ ไม่งั้นมันจะยิงไม่กระจายแล้ว damage ไม่เท่ากันนะ แล้วก็ Thumb Tamer ครับ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร Axis Break สำคัญมากครับ ต้องมีนะฮะ อ่ะ ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ rune เล็กกันบ้างนะครับ rune เล็กเนี่ยซันก็จะใส่ เอ่อ นี่ฮะ rune เหลือง เป็น rune ลดไล่นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องติดไล่นานนะฮะ เวลากด buff รวม อืม ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ rune แดงเนี่ยก็ใส่พวก cri neutral นะครับ เพราะว่าเราไม่กดธาตุนะ ใส่ pen ใส่ int ใส่ attack ไปนะครับ แล้วแต่ที่พอจะยัดได้นะครับ เอาตามซันก็ได้นะครับ ง่ายๆ เออ การเล่นก็ง่ายๆเองครับ ประมาณนี้ พอมาดู speed ครับ ที่ซันไม่ถึง สิบแปด ล้านเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าต่อให้ซันใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ย ที่มันวิ่ง speed สูงสุดเนี่ย เห็นไหมฮะ increase move speed เข้าไป หก เนี่ย แล้วก็ใส่ทุกอย่างแล้วนะครับ มันก็วิ่งได้แค่ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าป่านนี้ซันกินอาหารวิ่งไว หก จาน อาจจะวิ่ง สามร้อยสามสิบ ไปแล้ว แต่ก็ยังว่าละครับ อืม เราอยากให้มันวิ่งเท่าหุ่นไง ก็เลยไม่กินนะครับ เป็นการ test แต่จริงๆถ้าวิ่งแล้วกินอันนี้เนี่ย อาจจะได้เกือบเกือบสิบแปด ล้านก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูอาชีพพ่อค้ากันบ้างครับ อาชีพพ่อค้าแนะนำว่าต้องเอา buff แมวอันนี้นะครับ ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราต้องอาศัยการลด delay ที่เพิ่มขึ้น อาหารลด delay กินไปเลยครับ หก จาน นะฮะ เพราะว่าเราจะยิง arm cannon เนี่ย เอ่อ delay มันเยอะนะครับ พ่อค้าเนี่ยถามว่าต้องใช้ของเยอะไหมก็ ก็เยอะพอตัวนะ ถ้าอยู่ดีจะย้ายค่ายนะครับ จากสไนมาเป็น เอ่อ พ่อค้าเนี่ยนะฮะ อืม เนี่ยนะฮะ delay ลบไป ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ จาก buff แมว จากอาหาร จากโล่ลด cooldown แล้วก็ห่างลด cooldown นะครับ ได้แค่นี้ อ่ะ ลองย้ายไป map ปัจจุบันนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ลูกปืนตอนนี้มี สี่หมื่นแปดพัน นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าถ้าฟาร์มไป สามร้อยสามสิบ นาทีเนี่ย มันจะใช้ลูกปืนเท่าไหร่ แล้วเราจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อืม ลองดูนะครับ อันนี้ก็เอาตัวเด็กมาส่องนะครับ ว่ามันยิงไวจริงไหม มันก็ยิงไวดีครับ แต่ว่าอาจจะวิ่งหายไปห้า <laughs> หรือเปล่าวะ เออ อาจจะมันเหมือนกับมันวิ่งช้านิดนึงนะครับ ผลประกอบการที่ได้ก็คือ สิบเจ็ดล้านแปดแสนนะฮะ เยอะกว่าสไนกินนี้ สามแสนนะครับ แต่อย่างที่ว่าแหละ ถ้าสไนกินนี้กินอาหารวิ่งไวหกจานอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะฮะ หรืออาจจะเท่ากันเลยนะครับ ลูกปืนหายไป สามหมื่น นัดครับ เป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ถ้าใช้พ่อค้าซื้อนะครับ เนี่ย มันหายไปประมาณ สามหมื่น นัดนะครับ แต่เกิดไม่ใช้พ่อค้าซื้อเนี่ย มันจะตกประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ อ่ะ ของที่สวมใส่ก็ประมาณนี้ครับ ที่เอาขวานสีฟ้าเนี่ย เราเอาขั้นห้า เพราะว่าเอาวิ่งไวนะครับ วิ่งซันไม่พอนะ เพราะว่าซันไม่มีมูลนะครับ แล้วก็ใส่เป็น Mirror Meteor นะฮะ แล้วก็คอหมาวิ่งไว อ่ะ stat ก็ประมาณนี้ครับ Dex Luck เต็ม Strength เอาที่เหลือนะครับ ตอนนี้ค่า Move Speed ซันจะตกที่ สามร้อยยี่สิบห้า เห็นไหม ถ้ามีมูลอีกนิดนึงนะ มันจะสวยงามมากเลยเพื่อนๆ แต่พอไม่มีมูลอะไรมันก็ดูขัดหูขัดตานะครับ อ่ะ มาอัพ skill class แรกก่อนนะครับ อัพตามซันเลยก็ได้นะ คลาสสองครับ อัพประมาณนี้ อืม แล้วก็ high class นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็คลาสสามนะครับ อาจจะไม่ลงลึกเกี่ยวกับการอธิบาย skill มากนักนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปอ่านเองได้หรือรู้แล้วกันหมดนะฮะ ก็เลยไม่อ่านดีกว่านะครับ อัพตามนี้ไปเลยครับ ง่ายดี แล้วก็ buff รวมก็ใส่ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ที่สำคัญก็คือใส่พวกที่มันวิ่งวิ่งอ่ะเข้าไปเยอะๆนะครับ อืม เนี่ย อย่าง skill คอหมาใส่ได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่า skill คอหมาใส่ในเงาเนี่ยมันไม่ลด speed ไม่ลดเวลานะครับ อ่า auto skill ก็เซตประมาณนี้ครับ buff รวมแล้วก็ Arm Cannon rune ครับ rune ที่สำคัญจริงๆมีน้อยมากๆเพื่อนๆ
เพราะว่าเราเน้นแค่วิ่งกับ Arm Cannon นะ rune ลับอาจจะใส่เป็น damage ยิงไกลก็ได้นะครับ เนี่ย เพิ่ม Final สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือจะใส่เป็น rune ตีใกล้ก็ได้นะครับ ก็ได้ rune ตีใกล้ Final สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน rune ลับอีกหนึ่ง rune นะครับ เป็น rune วิ่งไวก็ได้นะ
อืม แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่ามีอันไหนก็ใส่อันนั้นนะครับ อ่ะ อันเนี้ย rune สำคัญสุดนะครับ ซันตันในแถวแรกนะครับ หาแถวแรกเยอะๆนะฮะ จะได้วิ่ง speed ไวๆนะครับ เวลาที่เราใช้ skill หุ่นน่ะนะฮะ ที่อยู่ใน buff รวม แล้วก็ Knuckle Boost นะครับ ไม่รู้มันเพิ่มไหมน่าจะใส่ไปก่อน <laughs> skill นี่ครับลาวนะฮะ เพิ่ม Strength Arm Cannon เนี่ย เราใช้แน่นอนคือ rune นี้นะครับ ถ้าเรา damage ไม่พอ แต่จริงๆมัน damage พออยู่แล้วล่ะ มันแรงอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ย rune Arm Cannon นะครับ อ่า แล้วก็ rune เล็กบ้างนะครับ เอส พี เอช พี นะฮะ อ่า วิทนะครับ แล้วแต่หรือเป็น เอ จี ก็ได้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น rune pen ครับ สาย damage ปกติเลย Dex damage Int Strength เจาะเกราะนะครับ Int แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ นี่ครับ rune neutral นะฮะ เพราะว่า Arm Cannon ยิงเป็น neutral นะ ไม่ใช่ธาตุไฟนะครับ และที่สำคัญก็คือใส่อันนี้ครับ เป็นเสื้อพ่อค้าตัวแรกนะ เพื่อลดแอนิเมชันนั่นเองนะครับ มันจะได้ยิงไม่กระตุกนะ ถามว่าเอาพ่อค้ามาฟาร์มดีไหม ถ้าไม่มีการ์ดมิดเทสส่วนหัว ซันแนะนำว่ากลับมาสไนดีกว่าครับ แต่เกิดใครมีการ์ดมิดเทสส่วนหัวแล้วเนี่ย ก็เล่นพ่อค้ายาวๆได้เลย เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะปรับลด delay เพิ่มอีกนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะ